ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนรับ Challenge Badge อันสุดท้ายนะครับ ของปี Winner Wing สองจุดศูนย์ เนาะก็คือเป็นเหรียญตาที่ สิบสอง แหละ มันจะอยู่ใน Mount Everest นะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบปีนเขาแหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้ง link ใต้คลิปนะสำหรับ map นี้เนาะ เมื่อเราเข้ามาใน map Mount Everest Roleplay แล้วเนี่ย ให้เราทำการกดคำว่า Play เลยนะครับ ทางด้านซ้ายปุ่มที่หนึ่งนะกดไป โอเคนะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยให้เราเดินมาตรงจุดที่มันมีตัว อาร์ บี Battle นะครับ ก็คือให้เดินตามผมมาเลย นั่นนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีวงสีม่วงๆอยู่นะครับ ก็คือจุดนั้นแหละคือจุดที่เราต้องรับภารกิจไปทำ อาร์ บี Battle เนาะ ให้เราเดินเข้าไปเลย เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะบอกให้เราทำภารกิจนะครับ ก็คือการที่เรานั้นปีนเขาให้ถึงค่ายที่สามนั่นเองนะครับ ก็เมื่อเราถึงค่ายที่สามแล้วเนี่ย ให้เราตามหาเขานะครับ เราก็จะได้ตัวเหรียญตามมาเนาะ ให้เราสังเกตนะครับ ทางด้านซ้ายนะ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเรานั้นอยู่จุดไหนมั่งเนาะ แล้วเราอ่ะใกล้จะไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เนาะ ก็คือให้เราทำการปีนไปเรื่อยจนกว่าจะถึงแคมป์ที่สามนะครับ โอเคเนาะ ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงแคมป์ที่สามแล้วนะ ก็คือตอนนี้เราปีนขึ้นมาแล้ว ผมตัดนะครับ โอเค ก็เมื่อเราปีนขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เรามาตรงวงสีม่วงตรงนั้นนะครับ เดินเหยียบมาเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เหรียญตามาแล้วเนาะ วิธีการรับเหรียญตา Challenge ใน map Mount Everest Roleplay ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็ซื้อเกงด้วย สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย